สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพัชจะมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง Body language นะคะเพื่อนๆก็คือ 5 ข้อภาษากายนะคะ ขณะที่คอจะมี2 step นะคะเพื่อนๆขณะที่คอเราต้องใช้ภาษากายอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายที่เป็นผู้ชายไทยหรือไม่ก็เป็นคุณฝอแฟนชาวต่างชาติก็ใช้ได้นะคะ ภาษากายนะคะเพื่อนๆขณะที่วิดีโอคอลเราเพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะ มี 5 วิธีค่ะที่พัชจะบอกว่าทำยังไงให้เราเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจเป็นผู้หญิงที่สวยในสายตาผู้ของเรานะคะ ไม่ว่าผู้คนนั้นจะเป็นชายไทยหรือชายชาวต่างชาตินะคะ ใช้ได้ผลค่ะ วันนี้พัชจะมาแบ่งปันนะคะ มีทั้งหมด 5 นะคะ 5 ภาษากายนะคะ ขณะที่วิดีโอคอลนะคะเพื่อนๆ ขั้นแรกเลยนะคะก็คือการยิ้มค่ะ เวลาเปิดกล้องมาคุยกันนะคะเพื่อนๆ รอยยิ้มเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือเหมือนพัดตอนนี้เลยค่ะ ต้องแต่งหน้าทาปากนิดนึงนะคะ ผมเผ้าก็คือต้องดูดีนิดนึงขณะที่วิดีโอคอลเนาะ เพราะว่าต้องเปิดกล้องใช่ไหมคะ แต่พัดก็ไม่ได้แต่งตัวจัดจ้านอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆก็มีแค่แป้งกับลิปสติกนิดหน่อยค่ะ ก็คือพอเปิดกล้องมาหน้าตาสวยแล้วใช่ไหมคะ รอยยิ้มก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าสาวไทยขึ้นชื่อใน แบบที่ว่าสาวสวยใช่ไหมคะ smile เวลายิ้มก็คือต้องยิ้มแบบว่าร่าเริงสดใสนะคะ เพื่อนๆยิ้มออกจากภายในยิ้มให้เห็นฟันนะคะ เพื่อนๆจะได้แสดงออกถึงความจริงใจค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ body language ภาษากายข้อที่ 2 ระหว่างที่วิดีโอคอลนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นเสียงหัวเราะค่ะเพื่อนๆขณะที่คุยกันนะคะทางวิดีโอคอลไม่ว่าจะเป็นชายไทยหรือชายชาวต่างชาตินะคะ เสียงหัวเราะเป็นสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องมีมุกให้กันเหมือนกันนะคะ มีมุกตลกให้กันนิดหน่อยค่ะ บางทีก็ อย่างพัดกับแฟนส่วนมาก แฟนจะถามว่า คุณทำอะไรน่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำอะไรที่หรือไม่ก็ใช้สติกเกอร์ที่มันตลกๆจะได้มีเสียงหัวเราะของระหว่างกันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 แล้วค่ะ ข้อ 3 ถ้าเป็นฝ่ายชายก็อาจจะเสยผมใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเราก็จะเป็นทัดหูใช่ไหมคะ มือไม้เราขณะที่วิดีโอคอลนะคะ มือไม้เราก็ทัดหูบ้างก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ทัดหูบ้างก็ได้ค่ะ ขยับผมเผ้าบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่ามือเราจะไปจับต้องตรงไหนเนี่ย สายตาของผู้ก็จะสะกดสายตาของผู้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ใช้ได้ผลพัดลองมาแล้วนะคะ step ที่ 1 เป็นในช่วงขณะวิดีโอคอลนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ body language ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 แล้วนะคะ ก็จะเป็นการจับต่างหูใช่ไหมคะ เวลาเราทัดหูแล้วเราก็จับตุ้มหูเราเนี่ยค่ะ เวลาที่คอนางก็จะมองตุ้มหูเรามองที่นิ้วของเราด้วย นางก็จะบอกว่าตุ้มหูของคุณสวยจัง คุณใส่ตุ้มหูสวยจังนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสาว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 อย่างเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้เป็น ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อนๆเวลาเราทำอะไรเราลูบผมเราทัด ผมหรือไม่เราจับติ่งหูเราจับตุ้มหูเราเนี่ยค่ะ จะแสดงออกให้เห็นเลยว่าคุณฝอก็จะมองตามสายตาเราตาม มือที่เราสัมผัสเลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้ได้ผลนะคะ พัดลองมาแล้วเวลาที่พัดจับตุ้มหู แฟนพัดก็จะถามว่าโอ้คุณใส่ตุ้มหูสวยจังเลย หรือไม่ก็เวลาพัดลูบผมนะก็จะบอกว่าผมคุณสวยจังเลย อันนี้ได้ผลจริงๆค่ะ ขณะที่วิดีโอคอลนะคะเพื่อนๆ พัดทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆที่คุยกับแฟนก็คือแต่งหน้าทาปากนิดหน่อยค่ะ ก็จะเป็นบางครั้งก็จะเป็นชุดนอน บางครั้งก็จะเป็นชุดเดรสนะคะเพื่อนๆ เอาแบบที่เราสะดวกค่ะ แต่ว่าก็คือไม่ซีดเกินไปไม่โทรมเกินไปค่ะ ข้อ 5 แล้วนะคะเพื่อนๆ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายของ body language นะคะ ภาษากายที่ขณะใช้ที่วิดีโอคอลกันนะคะ ก็คือการส่งสายตาค่ะเพื่อนๆ บางทีคุยไปเราก็แกล้งบอกนาง ทำตาอย่างเงี้ยค่ะ ปิ๊ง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 อย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็สบสายตานางค่ะ เวลานางคุยด้วย มองตานางซิว่านางโกหกเราหรือเปล่านางจริงใจกับเราหรือเปล่า อันนี้ได้ผลนะคะเพื่อนๆเพราะพัดลองมาแล้ว พัดชอบที่จะมองสายตานางนะคะ แล้วก็จะชอบทำตาปิ๊งปิ๊งใส่นางแล้วบอกว่านี่ไงภาษาไทยทำตาปิ๊งปิ๊งอย่างนี้ไง นางก็จะทำตามค่ะ กลายเป็น รอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็จะมาตอนภาษากายเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ พัดว่าขณะที่วิดีโอคอลเราใช้ภาษากาย 5 ข้อนี้ง่าย ๆนะคะ รับรองค่ะได้ผลคุณฝออยากโทรหาเราแฟนอยากโทรหาเราทุกวันแน่เลยค่ะ อาจจะเป็นวันละครึ่งชั่วโมงบ้าง1ชั่วโมงบ้างแล้วแต่สะดวกนะคะเพื่อนๆแต่รับรองว่าใช้ได้ผลเพราะพัดก็ลองมาหมดแล้วนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงที่พัดลองมาแล้วนะคะ ขณะที่วิดีโอคอลพัดก็จะจับผมตัวเองเพราะก็จะทัดใบหูนะคะ อันนี้คือว่าพัดทำจนเหมือนจะชินแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ step ที่ 2 แล้วค่ะ step ที่ 2 จะเป็นขณะที่เดทนะคะภาษากาย body language ขณะที่เดทนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 ข้อเหมือนกันที่พัดเอามาแบ่งปันวันนี้ค่ะ ก็คือข้อ 1 เลยก็คือการจับมือนะคะเพื่อนๆเรื่องของเรื่องวันนั้นพัดไปเดทแรกกับคุณฝอที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ พัด say hi เสร็จพัดก็เอื้อมมือไปจับมือนางเลยค่ะ นางก็เอื้อมมือมาจับมือพัดเหมือนกัน ไม่เชิงว่า shake hand นะคะเพื่อนๆแต่เราว่าเราสัมผัสกันเราจับมือกัน แสดงออกให้รู้ว่า เราเป็นมิตรของกันและกันใน first date นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันเลย say hi เสร็จก็ยื่นมือไปจับแขนจับมือของกันและกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ body language ข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 บางครั้งพัดก็จะซบไหล่ของคุณฝอบ้าง บางครั้งที่ ก็ใช้ได้กับชายไทยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ขณะที่ไปเดทบางทีระหว่างที่เรานั่งที่โซฟานะคะ เรานั่งดูทีวีด้วยกัน เราก็จะนั่งซบ เอาหัวซบไปที่หัวไหล่ของแฟนเราได้นะคะเพื่อนๆผู้ชายก็จะรู้สึกสบายใจไม่เกรง ว่าเราถือเนื้อถือตัวกันไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าข้อ 2 แล้วนะคะสบไหล่ได้สบไหล่ผู้ชายได้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเรา ผู้ชายคนนี้ไว้ใจโอเคนะคะ ยังไม่ได้ ก้าวไปไกลมากใช่ไหมคะ ก็คืออยู่ในช่วงวันสองวันแรกก็ประมาณนี้ไปก่อนค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 อันนี้พัดใช้วิธีตอนที่เวลาไปทานข้าวเช้าด้วยกัน หรือไปดินเนอร์ด้วยกัน หรือไม่เราเดินเที่ยวบริเวณชายหาดนะคะ เพื่อนๆเราก็จะเดินจับมือกันตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะ เดินไปทานข้าวพัดก็จะจับมือแฟนแฟนก็จะจับมือพัดตลอดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเวลาไปทานข้าวเช้าหรือไม่ก็ดินเนอร์หรือไม่ว่า ขอให้เราออกจากห้องนะคะ ไม่ว่าเราจะออกจากห้องเดินไปที่ไหนที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเที่ยวหรือทานข้าว เราจะเดินจับมือแฟนตลอดเลยนะคะเพื่อนๆคุณฝอก็จะจับมือพัดตลอดเหมือนกันนะคะ แสดงออกให้รู้ว่า รู้สึกสบายใจที่เรา ไม่ได้ทำอะไรเลยเถิดใน เขาเรียกอะไรนะที่สาธารณะใช่ไหมคะเพื่อนๆก็การจับมือก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติของทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อนๆต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 อันนี้ Body language ข้อ 3 ก็คือการหยิบทิชชู่มาพับให้ในขณะที่พัดน่ะเวลาไปเดินเล่นมันจะมีเหงื่อออกใช่ไหมคะพัดก็จะมีพกทิชชู่ใส่กระเป๋าไปค่ะนิดๆหน่อยๆหรือไม่เวลาที่ทานข้าวที่โต๊ะอาหารจะมีทิชชู่ใช่ไหมคะเพื่อนๆบางทีนางหยิบจับอะไรแล้วมือเลอะแล้วก็เอาทิชชู่มาเตรียมไว้อะค่ะพับๆแล้วก็ส่งให้คุณฝอไปนะคะใช้กับแฟนที่เป็น ชายชาวไทยก็ได้นะคะเพื่อนๆ Body language คือภาษากายที่ใช้แล้วได้ผลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนี้จะเป็นการนวดค่ะนวดแผนไทยนะคะเพื่อนๆนวดแผนไทยข้อ 5 นี้พัดใช้ในเวลาที่เราอยู่ในโรงแรมนะคะอยู่กัน2ต่อ2คือเวลาที่เปิดทีวีดูด้วยกันใช่ไหมคะบางทีนางอยากเอนหลังพัดก็จะนวดให้บางทีก็จะนวดเป็นไหลให้บ้างค่ะ นวดแขนนวดขาให้บ้างก็ได้แต่ว่าที่ได้ผลที่สุดก็คือช่วงที่เวลานอนพัดก็จะนวดศีรษะกับขมับให้นางใช่ไหมคะนวดศีรษะนวดขมับให้นางนางเผลอหลับไปค่ะ เพื่อนๆก็เลยรู้สึกสบายใจตรงที่โอ้นางได้พักผ่อนก็ดีแล้วค่ะเป็นการนวดที่แบบว่าผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆบางทีขมับ ตึงขมับใช่ไหมคะตรงหน้าผากตรงขมับตรงหัวเนี่ยมันไม่ได้ผ่อนคลายเลยเรารู้สึกว่า อะไรที่เราไม่เคยทำให้แฟนเราลองทำให้แฟนก็ดีเหมือนกันนะคะเป็น Body language ข้อ 5 นะคะพัดใช้แล้วได้ผลค่ะเป็นประสบการณ์ตรงที่พัดไปเดทมาแล้วใช้ได้ผลนะคะหรือขณะวิดีโอคอลพัดก็ใช้วิธี 5 วิธีก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆมี2 step นะคะวันนี้ที่พัดเอามาแบ่งปันอยากให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จนะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้เพื่อนๆสาวๆทุกคนด้วยนะคะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับความรักค่ะพบเจอเนื้อคู่ในปี 2565 นี้นะคะสู้ๆนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกคนสมหวังค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆว่ามีเทคนิคอะไรที่นอกเหนือจากที่พัดแบ่งปันก็ร่วมแบ่งปันกันได้นะคะเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับสาวๆที่จะได้เดทเร็วนี้นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ